สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตั้งชื่ออะไรยัง ท่านผู้ชมแป๊บนึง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 นะแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวผมขนลุก ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม100 sub แล้ว100แล้วท่านผู้ชม ผมไม่ได้ฝันไปมัน100จริงๆสุดยอด เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บอ้าวเสียงซ้อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูท่านผู้ชมแป๊บนึงก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยว เปิดไงวะ เปิดไงเฮ้ยเฮ้ย เร็วอยากให้ท่านผู้ชมดู โอ้ย โอเคดูสิ บราเซอร์ ผม100 sub แล้วผม100 sub แล้วผม100 sub แล้วเมื่อวาน sub ขึ้นพุ่งเลย100 sub แล้วท่านผู้ชม เย้โอ้ ใครก็ได้ดีใจกับผมหน่อย ที่เห็นผมไม่ค่อยดีใจนี่เพราะผมเพิ่งตื่นนะ งงเลยเฮ้ย ขอบคุณจริงๆ
อ๋อจะให้ไปก่อนใช่ไหม ก็
ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม
เนี่ยผมก็ออกจากบ้านมาประมาณ
ทุกท่าน ที่อยู่กับผมมาโดยตลอด อาจจะเละหน่อยนะ <laughs> ที่ผมทำเนี่ย
ผมไม่ได้อยู่ผมอยู่ที่ตรงนี้นะขนส่ง ไม่ได้ ได้ บู เลขที่เท่าไหร่
ท่านผู้ชมดูสิมันร้อยแล้ว ผมจะเปิดยังไงให้เป็นขนาดเล็กอะ แล้วเปิดไงวะ ท่านนะท่านผู้ชม ผมขอไลท์หน้าจอเลยแล้วกัน ไลท์ display capture
ใช่ป่าวะเมื่อกี้พูดอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ล้นหมดแล้วท่านผู้ชมอาจจะได้เสียงรบกวนนิดนึงผมไม่ได้ตั้งอะไรเลยตั้งกล้องตั้งเกิ้งไม่ได้ทำเลยไม่ทัน อยู่ดีก็100 sub ท่านผู้ชมขอบคุณมากที่ทำให้ผมถึงวันนี้ขอบคุณจริงครับ ขอบคุณมาก ชื่ออะไรวะ ไม่ใช่เอาบอลเลย อันไหนอะ เอางี้แล้วกัน ไม่ display ไปแล้วกัน display capture ไปแล้วกันโอเค มันไง replay capture ไปอยู่ด้านล่างสุดเลย โอ้ยล้นแล้วเนี่ย ตั้งมั่วไปหมดละ โอเค นี่100 sub แล้ว ว้าวคุณผู้ชม ดีใจหน่อย โอ้ยขอแทบแพ้ ผมเปิดที่ดูยากเหลือเกิน เฮ้100 sub แล้วนะ100 sub แล้ว นี่ ขอบคุณครับทุกคนที่ทำให้ผม100 sub นี่ท่านผู้ชมดูนี่ ตอนนั้น 97 ใช่ แล้วมันก็พุ่งขึ้นมา101แล้วก็นิ่งเลย แล้วมันก็ไม่พุ่งแล้ว ดังนั้นมันต้องพุ่งมากกว่านี้ ต้องมีคนทำให้ผมได้มากกว่านี้ท่านผู้ชม อันนี้คือ live chat เลยนะ ผมจะเปิด live chat ให้ แบบหนึ่ง เบราว์เซอร์ เอ๊บ เอ๊บ ชึบ โอเค แป๊บนึงนะท่านผู้ชม 1920 ผมทำอะไรไม่ถูกนะ1920 1820อย่างนี้ท่านผู้ชม 100แล้วท่านผู้ชม นี่ ดู เลย โอ้ นี่100แล้วท่านผู้ชม แต่บางทีอันนี้มันก็บางเลยนะ ผมเอาลงหน่อยก็ได้เบราว์เซอร์ใช่ไหม เอามาหน่อย ลงมาต่ำไป ขึ้นมาหน่อยโอเคพอนี้ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมถึงวันนี้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมจะเปิดเพลง ฉลองนะ เพลงฉลองว่าเพลงอะไรดีท่านผู้ชม มาดูกันหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยฉลองกันนะเฮ้ย ต้องดูกันแล้ว ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดอันนี้ไปถึงตอนประมาณ 8:30 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไลฟ์อยู่อย่างนี้นะ แต่ผมจะไม่ได้ไลฟ์แค่ไลฟ์ sub นะ เดี๋ยวผมจะไลฟ์เกมพร้อมกันไปด้วย อ้าว อ้าว แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ผมไม่ดีอยู่ มันทำยังไงอะไลฟ์ ไอเนี่ยเขาเรียกแล้ว ไลฟ์ผู้ติดตามอะเขาทำกันยังไงอะ มันต้องทำยังไงอะอัปเดตทุกวินาทีเนี่ยผมจะทำยังไงให้มันแบบติดอะ ผมต้อง คัดลอก ทำไงอะท่านผู้ชม อันนี้เขียน97แต่ในไลฟ์มัน100กว่าแล้วเนี่ย ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณมาก ผมถึง100 sub เพราะทุกคนเลย ขอบคุณจริงๆเลย ว้าย เฮ้ย ขอบคุณจริงๆที่ทำให้ผมนั้นถึงวันนี้ แป๊บนึงนะ ผมหาไม่เจอ จะไลฟ์แชท จะไลฟ์อันนี้อย่างไงผมก็ยังไม่รอ ทำไงดีวะใครที่รู้ว่าทำอย่างไรก็บอกด้วย ผมนั้นทำไม่เป็น ไป ดีใจมากอะท่านผู้ชมเสียงมันดูไม่ดีใจเลยเสียงผม เนี่ยไอเนี่ยเข้า99จะดูซับเลย มัน100แล้วอ่ะ ท่านผู้ชม นะ เนี่ยอันนี้มันเขียน99ไม่ซับไฟ เนี่ยมันเขียน99แต่ใน YouTube มันเขียน101อ่ะคืออะไรอ่ะท่านผู้ชมมันบั๊กหรือ อะไร คืออะไรวะ ก็ไปละกัน เบราว์เซอร์ คืออะไรอ่ะผมมีเยอะแล้วอ่ะอะไรวะ ว้าวมันโชว์ตรงไหนเนี่ย local file มา ยกเลิก อะไรนี้ เอ้ยนี่ไง100 sub แล้วท่านผู้ชม มันเพิ่งมาเสถียรตอน 8:07 ว่า100 sub แล้ว ท่านผู้ชมผม100 sub แล้ว ท่านผู้ชม ผม100 sub แล้ว เย้ ใครบอกว่าผมเลิกติดตามนี่ เดี๋ยวไปดูกันผมเลิกยัง ผมจำได้ผมจะกดอยู่นะ เนี่ยผมยังกดอยู่เดี๋ยวผมกดเปิด YouTube ให้ดู ไปแป๊บหนึ่งช่องชื่ออะไรวะ ดูก่อน อ้าวเปิดปิดเฉย YouTube ไป นี่ผมกดติดตามอยู่ผมไม่ได้กดเลิกนะท่านผู้ชม อย่าคิดอย่างนั้น อย่าคิดอย่างนั้นว่าผมกดเลิกติดตามท่านผู้ชมผมติดตามอยู่ แป๊บหนึ่งช่องชื่ออะไรวะ ดูก่อนนี่ ไม่ได้เลิกดูด้วยติดตามอยู่นี่ ผมยังติดตามอยู่เลยยังดูคลิปไอ้คอนทอนี่อยู่เลยเด็ก เห็นไอ้คลิปทอเนี่ยไหนนี่ไอ้คลิปเนี่ย ท่านผู้ชมอย่าคิดอย่างนั้นสิ อย่าทำให้ผมใจหายสิ ผมติดตามอยู่ ผมไม่ได้อะไรหรอก ย้อนกลับไปก่อน กลับไปก่อนแล้วก็ลดเสียงหน่อย ผมยังติดตามอยู่นะใครที่คิดว่าผมยังไม่ติดตามก็รู้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา cast เกม 100 sub แล้วท่านผู้ชมว้าวเย้ ดูครับดูครับดูมาเรามาดูพร้อมกัน ผมติดตามแล้ว ดูได้เลยไลค์กัน เนี่ยผมติดตามแล้ว ผมติดตามแล้ว ทุกคนผมติดตามแล้วผมร้อยแล้วผมร้อยแล้วว้าว กดย้ำเลย มันได้รู้ไลฟ์ซ้ำยังไงก็ไม่รู้นี่ ผมรอแล้วทุกคน ผมดีใจอ่ะ ดีใจ ทำไมเสียงดีใจมันสุดยอดวะ ชอบชมทำไมเสียงดีใจของสุดยอดมากเลย ขอบคุณสำหรับ100 sub นะครับทุกคน ขอบคุณที่อยู่มาถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆ เฮ้ยมีทุกคนผมไม่ถึงวันนี้ ครับหนึ่งมีคนขอไอดีละ แป๊บนึงนะ ไม่ทำไมมันเหมือนเป็นการไลฟ์ซ้ำอ่ะท่านผู้ชม ดูสิ เนี่ย มันคือไลฟ์ที่ดูไลฟ์แล้วดูไลฟ์อีกทีหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจไหม คืออะไรกันแน่นี่ โอเคท่านผู้ชมคลิปไลฟ์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ ขอบคุณสำหรับ100 sub เลย ว้าวบายครับ